สวยแล้วครับ ตายเลย ขึ้นบ่อไม่ไหวครับดำกรีน อ่ะกด โอ้ยไม่ได้เครื่องแล้ว โอ้โหทางขึ้นค่อนข้างจะชันครับผม แทนแทนแทน นี่ทีมงานดำกรีนครับผม เอาล่ะสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับผม วันนี้ครับผมพามาชมทีมงานดำกรีนผู้โด่งดังอ่า จัดจ้านย่านบ้านกรวดครับ ไม่ไปไหนเลย ครับ สู้ทีมงานโทรหนึ่งก็ไม่ได้สายล่องนุ่นอยู่ประสัง เออ โอ้เล่นขี้ตมครับวันนี้ จัดหนักหน่อยช่างเขียว เอส เค ศูนย์ สี่ ครับตัวนี้ เครื่องยนต์เปลี่ยนใหม่นะครับ เอายังไงยังไง เปลี่ยนเป็น สี่ บี ดี ครับผมเทอร์โบ เดิมๆจะไม่มีเทอร์โบครับรุ่นนี้นะครับ นี่ โอ้ดูสภาพรถ วิ่งแต่ขี้ตม เต็มกล่องเลยเต็มกล่องเลย ตาตุงบอกมาเมื่อกี้ ตาตุงฝากบอกมาเมื่อกี้เจอแกอยู่แกบอกว่าให้ช่างเขียวใส่เยอะๆหน่อยเต็มกล่อง เอก เออ ตาตุงว่าให้ใส่เต็มกล่อง ใส่อีกใส่อีก นี่ เดี๋ยวต้อง จัดหนักรถบริษัทนะครับ บ่อนี้นี่ใครมาขุดไว้หรือเปล่า ลั่นไหม โอ้โห เจ โอ แปด ซี เอาอยู่ครับ ลั่นไหมไม่ลั่นครับตอนนี้ไม่ได้วนท่อครับผม โอ้ขึ้นบ่อสุดจัดเลยครับ นี่ครับพี่เนียวครับผม เมื่อไหร่จะจ้างคนขับ นี่ก็ มิมล้อเหล็กครับมิมล้อเหล็กนะครับนี่ ยิ้มแฉ่ง อย่า สบายเนาะสบายเนาะ เออ มาแล้วครับพี่เนียว เจ โอ เจ็ด ซี นะครับห้าสูบ โอ้วันดีเจริญยนต์คันนี้ โอ้โหบันท้าย สวยงามครับ ไปกลับรถด้านล่างได้เลยครับ สระนี้เขามีสะดือด้วยนะนะ โอ้อากาศค่อนข้างร้อนครับ ดูกันแบบไม่ต้องสต็อปครับดูการทำงานของรถดัมกรีนนะครับ ไม่มีอาการโหลดไม่มีควันเลยครับ คันนี้บูมลาวแล้ว แต่ว่าไปดามมาแล้วครับ เรียบร้อย อ้าวตาหาปลาแล้วนะ เสียมิมนี่เป็นมือขวาของตาตุงนะหางานให้ตาตุง เพราะว่าเจ้าถิ่นครับเขารู้จักคนเยอะ ไม่ต้องไปไหนไกลครับไม่ต้องล่องไกล หากินแต่บ้านกรวดนะครับก็อยู่ได้แล้ว แกบอกว่ารถแกนี่เดือนละแสนนะตาตุงนะ เหี้ย เอาเงินไปไว้ไหนหมดวะ เดือนละแสน จริงไหมเดือนละแสนผมว่าเกินมา แกทำงานไม่ได้หยุดเลยเด็ เดือนหนึ่งตีไปเลยครับ เอ่อ ถ้าวันละร้อยเที่ยวก็สามพันเที่ยวเนาะ เออ สามพันเที่ยวนี่ ก็ ตีไปเที่ยวละร้อยเนาะ เท่าไหร่แล้ว เออหักนู่นนี่นั่นน่าจะเหลืออยู่สองแสนครับ หักซ่อมหักอะไร แสนหนึ่งผมไม่เชื่อหรอก นะ ตีเฉลี่ยไปเอาเอาแค่สองพันเที่ยวเออ สองพันเที่ยวก็สองแสนแล้ว เอาเบาๆแค่วันละ ห้าสิบเที่ยวเอา พันห้าร้อยเที่ยวแล้ว แสนกว่าแล้ว เอามา ครับแมคโครมันรายได้มันดีตรงนี้แหละไม่เหมือนรถดำครับ รถดำนี่โอ้ ถ้าจ้างคนขับนี่แล้วเลยครับไม่ค่อยเหลือครับ วันไหนได้เที่ยวน้อยก็ต้องจ่ายเขาเต็ม บางทีเก็บเงินจากนายหน้าละไม่ได้ รถดำก็ไม่ได้ รถดำไม่ได้เราก็ต้องควักก่อนอีกต้องจ่ายลูกน้อง เอ่อราคาเต็มทุกวันนะครับไอ ต้องจ่ายเต็มตลอดนะครับ ต้องควักกระเป๋าตัวเองก่อนบางบ่อก็ไม่ได้ครับ เจ้าของแมคโครก็ ไม่มีเงินมาจ่ายพวกเรานะครับ เราก็ต้องจ่าย เอ่อให้คนขับควักเงินจ่ายให้คนขับ นี่ครับมันเป็นแบบนี้ครับ เพราะฉะนั้นรถดำนะครับต้องขับเองครับผม จ้างคนขับ ไม่ค่อยเหลือครับ ต้องขับเองเท่านั้นครับ ผมนี่จ้างคนขับสามร้อยห้าสิบนะครับ บวกค่าข้าวอีกวันละแปดสิบเป็นสี่ร้อยสามสิบนะครับสี่ร้อยสามสิบ ลงทุนไปแล้วนะครับสี่ร้อยสามสิบน้ำมันวันละพันนะครับ น้ำมันวันละพันเป็นพันสี่ร้อยสามสิบนะครับ นี่ ตีไปเลยครับพันห้าครับค่าสึกหรอ ค่าสึกหรอนี่ ตีไปวันละร้อยครับ อย่างผมไปวิ่งอยู่ ที่กระสังลำดวน คนขับได้เยอะกว่าผมอีกครับ ผมเหลือพันสองครับเอ่อคนขับเหลือสองพันกว่าครับ เห็นไหม วันไหนไม่ได้เที่ยวผมก็จ่ายเขาเต็มครับสามร้อยห้าสิบ เพราะฉะนั้นอย่าคิดจะออกรถดำมาจ้างคนขับนะครับ ไม่แนะนำเลยนะครับ แต่ถ้าเอ่อเที่ยวแพงหรือว่า เอ่องานเยอะก็พอได้ครับจ้างได้ครับ อย่างผมวิ่งที่กระสังใช่ไหมอ่าวันนั้นอ่ะวิ่งอยู่ สิบสามเที่ยวได้สิบสามเที่ยว เที่ยวละร้อยพันสามเติมน้ำมัน เอ่อหนึ่งพัน เหลือเท่าไหร่ครับ แม้แต่ค่าคนขับยังไม่ได้ค่าข้าวก็ยังไม่ได้ เออ เอ้ย ยากนะ อย่างวันนั้นยางแตกเนาะ ยางแตก ก็ปะยางก็ตีไปเลยครับห้าร้อยวันนั้นวิ่งได้แค่หกเที่ยว อันนี้ผมก็จ่ายเขาเต็มอีกนะครับ วันละสามร้อยห้าสิบ ถ้าไม่จ่ายเขาเต็มเดี๋ยวเขาก็งอแงงุนงิดอีกนะ เออบางทีคนขับน่ะเออก็ต้อง เห็นใจเจ้าของรถบ้างเหมือนกันนะวันไหนไม่ได้เที่ยวนะครับก็ ไม่รู้จะพูดยังไงนะ จ้างรายวันก็อย่างนี้แหละครับ บางคนเขาจ้างเป็นเปอร์เซ็นต์นะ รายได้นี่เอ่อเท่าไหร่นะ เออร้อยละสิบหรือเปล่า ผมเห็นเขาจ้างเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่นะ แต่ไม่รู้เท่าไหร่ครับผมก็ไม่ได้ถามเขา ฮะ อะไร เดี๋ยว บนก่อนบนก่อน ไหนรถตะตุงอ่ะ รถตะตุงอ่ะ พัง พังบ่อยแท้รถตะตุงไง คลิปนี้ขอบ่นเล็กน้อยครับ แต่ก็ มันก็พอได้ครับแต่มันเหลือน้อยครับ ยิ่งถ้ารถเสียนะโอ้ยตายเลยครับ เราควัก เต็มเต็ม โอ้โห แซกผมเซอร์ แต่ก็อย่างว่าแหละบางทีเราก็ต้องเลี้ยงลูกน้องไปนะ ให้แต่เขามีงานทำ มันก็มีได้มีเสีย แต่ที่แน่ๆได้น้อย <laughs> เหลือน้อยครับ ไป วันหนึ่งต้องได้ยี่สิบกว่าเที่ยวอ่ะถึงจะ อยู่ได้นะครับค่าสึกหรอค่าซ่อมนะครับ โชคดีที่รถผมไม่มีงวดครับถ้ามีงวดนี่ตายเลยครับ โอ้ ขายสติ๊กเกอร์หรือไงเนี่ย ไปไปหามิมล้อเหล็กหน่อย อ้าวสวัสดีครับโอ้ยกล้องชนกล้องอีกแล้ว
เราจนกลาง
อย่าเต้นเลย
สวัสดีดินด่วนครับโอ้ลมอะไรหอบหอบมาถึงนี่วันนี้
ไม่มีลมสักนิด
อย่าบอกว่าลมฝนนะลมพายุนะ
ไหนว่าวันที่ห้าฝนตก
ไม่ตกตกอยู่ตกอยู่โซนทางนู้น
อืม
ตกอยู่ไอ้
ไหนรถดำกรีนอยู่ไหน
พังแล้ว
เป็นไร
ไปตันน้ำมันช็อต
โอ้พังบ่อยแท้ ทำไมมันมีอะไรอยู่ตรงนั้นนะ
ไปเอารถไถไปเอารถไถ
ฮะอ๋อไปเอารถไถ
เออตอนแรกว่าจบแค่นี้
อืม
เอาแต่ขี้ตมออก
นี่
เออ ทีนี้ขุดสะดือให้แกเสร็จปึ๊บ
อ๋อขุดสะดือ
งานงอกเออ
งานงอก
ทีนี้ยาวเลยทีนี้
โอ้ทำไม
งานงอก
สุดแท้
นะ
ทีมงานดำกรีนทำไมสุดแท้
โอ้สุดจัดหลัดบอก
เนาะ
นี่มาทำต่อจากเขาเขาไม่ไหว
อ๋อใครขุดดิใครขุดไว้
ไอ้คูโบต้า
อ๋อ
ไม่ไม่ได้คือเขามา เขาบอกว่าเอาไม่ไหว
เหรอ
มันมีแต่ขี้ตมเนี่ยขนาดเนี้ย
โอ้
เขาไม่ไหวเขาเลยทิ้งงานเลย
ก็เลยเสร็จเลย เสร็จเสร็จดำกรีนเลย
ครับมาดูก็
โอ
ไหวจัด้จัดเลย
สุดจัดเลย
เขาบอกว่าเขามาแต่งแต่ข้างๆก็
อืม
เขาไปเลย
อู้
โอ้
โอ้โห ต้นสะเดา
เดี๋ยวมาเกียร์ให้กันนะ เออ
นี่ครับ หลังจากตัดเสร็จนะครับก็ ดันออกแบบนี้เลยโอ้โห อันนี้รถไถเจ้าของที่เหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
ใช่
เดี๋ยวขอถามประสบการณ์หน่อย
ครับผม
รถดำนี่ ซื้อมาจ้างเขาขับนี่รวยไหม
รวยครับ
ใครรวย
คนขับ
<laughs> ทำไมเป็นอย่างนั้น
รถมันเยอะ
ใช่ไหม
เออราคามันถูก ตัดราคากัน
วันหนึ่งอ่ะต้องได้กี่เที่ยวถึงจะอยู่ได้อ่ะ ยี่สิบกว่าเนาะ
วันหนึ่งมันต้องหักค่าใช้จ่ายแล้วอ่ะมันเหลือวันละพัน
ต้องเหลือวันละพัน
อืม หักค่าน้ำมันแล้วเหลือวันละพันถึงจะอยู่ได้
ใช่ไหม
หักค่าลูกน้องค่าอะไรไปถ้าเหลือวันละห้าหกร้อยไม่คุ้มค่าซ่อมหรอก
เนาะ
ครับซ่อมแต่ละทีมี
เราต้องเผื่อค่าซ่อมอีก
ซ่อมแต่ละทีมีแต่หลักหมื่น
อืม
เมื่อวานก่อนก็หมดไปหมื่นสาม
ใคร
ผม
โอ้
<laughs>
อันนี้ขับเอง
เอ๊ะจ้างลูกชายขับ
<laughs> จ้างลูกชายครับ หมดไปหมื่น
หมื่นสาม
ซ่อมอะไร ซ่อมอะไร
ทำเอ
โอ้
เปลี่ยนหม้อลม หม้อลมคลัตช์
อืม
เบรก
อืม
แล้วก็ต่อภาษี
โอ้
หมื่นสาม
อืม
แล้วกว่าจะได้หมื่นสามคืนเลยคิดดูอะ
ก็วิ่งเที่ยวละร้อย
<laughs> เที่ยวละห้าสิบเที่ยวละร้อย <laughs> ถ้าใจไม่รักอะผมแนะนำอย่าเล่นดีกว่า
หรือว่าไม่มีทางเลือกที่จะเล่น
ไม่ถ้าเราอะเรามันมันมันมาสายนี้แล้วอะ
ไปเล่นรถล่องไหม ไปเล่นรถล่องไหม
เราก็ไม่รู้ช่องทางอีกก็เหมือนเดิม
อู้รถล่องรายได้ดีมากเลย
เราไม่มีเพื่อนที่เขาทำเราไม่มีพ่อแม่ที่เขาทำอันนี้เรา มีพี่มีน้องเคยทำแบบนี้มาไงมันก็เลย
อืม ต้องมาแบบนี้
เออมันก็ต้องมาสายนี้
อืม
อย่างผมเนี่ยผมก็เติบโตมาจากพี่ชายผมเนาะ
อืม
พี่ชายผมเขามีรถ ไถมีรถดำมาก่อนผมก็ไปหัดขับกับเขาก็
สู้สู้ไมโครไม่ได้เลยรถดำอ่ะ
สู้ไม่ได้คนละเรื่อง แต่คุณต้องมีทุนหน่อย
อืม
การบอร์ดคุณมีเอาคุณมีเงินสัก สักล้านหนึ่งอ่ะสมมติล้านหนึ่ง
อืม
คุณไปซื้อรถอ่ะคุณอย่าซื้อหมดทั้งล้านหนึ่งนะ ถ้าคุณซื้อหมดล้านหนึ่งปุ๊บ คุณจะไม่มีอะไรซ่อมมันเลย
อืม
ไม่มีอะไรค่าน้ำมัน
อืม
ค่านู่นค่านี่ คุณต้องซื้อต้องเก็บไว้สักสามแสนหรือสองแสนไว้สเปรย์ค่าน้ำมันของคุณไว้ค่าซ่อมค่าช่าง
อืม นะ
เพราะคุณไม่รู้หรอกว่าอยู่ๆอยู่ๆมันจะพังขึ้นมาไม่รู้เลย
เพื่อ เพื่อเก็บเงินไม่ได้อีก
ไม่ได้ก็ต้องสเปรย์น้ำมัน ยาก ยากจริงๆ
อืม
ไม่ใช่ว่าไม่อยากให้เล่นนะฮะ ต้องมาพิจารณาดูต้องมาดูเนี่ยมาดูการทำงานตอนเย็นมาเลยไม่เชื่อผม
อืม
มาดูเขาเช็คเที่ยวเลย
อืม
แล้วมาคำนวณดูว่าได้กี่บาท
ใช่
จริงๆ
เอาละครับคลิปนี้ผมก็ ต้องลำลากันแล้วนะครับ รถดำยังไงก็สู้แมคโครไม่ได้แล้วครับแมคโครก็ได้เป็นร้อยเที่ยวเนาะ รถดำได้แค่ยี่สิบเที่ยวเอง ทีมงานดำเกรียนวิ่งแต่ขี้ตมเลยเนาะ
โอ้ช่วงนี้มีขี้ตมเลย
ตั้งแต่บ่อนู่นมานะ
แต่บอสายห้า
เออ
ซาวมาเลย
จ้างคนขับวันเท่าไหร่
น่าเป็นเดือน
จ้างเป็นเดือนเหรอหมื่นห้าป่ะ
เดือนละ หมื่นแปด
โอ้